สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับวันนี้ก็เข้ามาสู่การเรียนรู้พระสมเด็จ เช่นเคยนะครับ วันนี้ก็จะสอนวิธีการดูพระนะครับเราจะเรียนรู้ยังไงหรือสังเกตอย่างไรว่า เป็นพระสมเด็จแท้นะครับสร้าง ยุคที่ สมเด็จโตท่านสร้างไว้ตอนที่ท่านยังดำรงชีพอยู่นะครับการเรียนรู้พระที่มีอายุความเก่ากว่าหนึ่งร้อย ห้าสิบปีขึ้นนะครับจุดในการเรียนรู้สังเกตง่ายๆคือ การดูธรรมชาติความเก่าของพระให้เป็นนะครับ การที่เราจะรู้ ธรรมชาติความเก่าของพระได้นะครับเราต้องเห็นของแท้นะครับ บ่อยๆเห็น <coughs> ได้จับสัมผัสท่าน ทุกวัน นะครับตรงนี้ต้องบอกเลยว่าทุกวันนะครับมันจะเกิดความเคยชินคุ้นชินคุ้นมือ แล้วก็คุ้นตาเรานะครับพระแท้เนี่ยเขาจะมีเอกลักษณ์ที่ หนึ่งแม่พิมพ์นะครับแม่พิมพ์จะมีความ สวยงามนะครับคมลึกชัด สองเนื้อหาของพระมวลสารของพระ จะมีธรรมชาติ มี ส่วนประกอบหรือองค์ประกอบของ มวลสารหลายๆอย่างผสมปันผสมปนอยู่ในเนื้อของพระสมเด็จอย่างพระองค์นี้นะครับเราจะเห็นผิวของเขาเห็นไหมฮะ ผิวที่เขาผ่านกาลเวลา ผ่านการเก็บ ถูก บรรจุลงกุนะครับผ่าน ร้อนผ่านหนาวผ่านอากาศผ่านความชื้นนะครับเราจะเห็นว่าพระเขามีการเปลี่ยนแปลงคือการเกิดของคราบ นะครับพระสมเด็จเนี่ย มันไม่มีอะไรที่เขาเรียกว่า <coughs> ดูง่ายกว่า ตรงจุดที่ผมกำลังบอก นะครับก็คือธรรมชาติความเก่าของพระอันนี้ถ้าเราดูแม่พิมพ์เนี่ย ให้ทุกคนจำพระเกศไว้เวลาเล่นพระนะครับเวลาเราส่งเอ่อนำพระมาขึ้นกล้องเนี่ยดูพระเกศนะครับพระเกศเขาจะมีลักษณะคม เอ่อลึกชัดสวยงามนะครับแล้วก็มีการแกะพระพักตร์ที่เป็นรูป ทรงแบบนี้นะครับให้สังเกตดูผิวตรงเนื้อบริเวณเนี่ยเขาจะมีการเขาเรียกว่าอะไร มีอายุ คือมีรอยปรินะครับตรงนี้ก็มีรอยปริพวกนี้ปรากฏให้เราเห็นถ้าจะให้ดูชัดๆคือให้ดูตรงแนวนี้ทั้งหมด นะครับแนวนี้จะมีการหดตัวของเขานะครับอันนี้คือการดูเบื้องต้นถ้าเราดูที่เนื้อหามวลสารของเขาให้ดูตรงบริเวณนี้นะครับอันนี้ผมล้างขัดด้วยแปรงสีฟันนะครับผิวตรงนี้เขาเปิด คุณเห็นเนื้อของเขาจะมีลักษณะขาวออกเหลืองอมเขียวนะครับโซนแต่ละโซนหรือว่าผิวของพระแต่ละจุดเขาจะมี ธรรมชาติความเก่าปรากฏให้เราเรียนรู้ตรงนี้จะเป็นพวกคราบแคมไฟเนี่ยปรากฏทั้งหมดเลยเพราะว่าผมล้างเนี่ย ถ้าเราเปิดผิวแล้วนะครับตรงจุดนี้ถ้าเราเปิดแบบนี้เนี่ยผิวเขาจะมี ผิวตรงนี้เขาจะเหมือนลักษณะแบบนี้นะครับอันนี้เราเปิดให้ทุกคนเห็นแค่ตรงส่วนนี้นะครับก็คือส่วนที่นูนเนี่ยมันจะสามารถที่จะเปิดผิว ของเขาออก <coughs> ได้ง่ายที่สุดแล้วตรงบริเวณซอกคอเห็นไหม เราแปรง ขัดลงไปตรงนี้ตรงนี้มักจะถูกขัดได้น้อยนะครับผิวมันก็เลยเปิดออกมาน้อยนะครับเราก็จะเห็นคราบเขามีลักษณะเป็นสีขาวเหมือนฝ้า ขึ้นมานะครับทีนี้เรามาดู พิมพ์ทรง ลำตัวของพระนะครับลำตัวของพระเนี่ยจะเป็นเอ่อเอกลักษณ์เลยนะครับซึ่งของปลอมเนี่ยยังไงก็แกะหรือว่าถอดแม่พิมพ์ได้ ไม่สวยนะครับเพราะว่า รายละเอียดของการถอดพิมพ์เนี่ยถ้าคุณเอาพระที่มีลักษณะแบบนี้ไปถอดพิมพ์นะครับมันจะมีผิวที่ไม่เรียบตึง นะครับแล้วก็ <coughs> ขนาดของพระจะ เล็กกว่าองค์จริงนะครับอันนี้คือขนาด ของพระที่เขาแกะตามมาตรฐานอันนี้เป็นแม่พิมพ์ของหลวงศิษย์ทุกคนจำไว้เลยว่าแม่พิมพ์หลวงศิษย์มีลักษณะแบบไหนนะครับไหล มีลักษณะแบบไหนไหลมีกี่แบบทุกคนต้องรู้นะครับเล่นพระศึกษาพระใหม่ๆลักษณะซอกแขนด้านนี้ลึกด้านนี้ตื้นก็ต้องรู้แล้วก็ขอบด้านนี้จะเป็นสันนูนนะครับขอบด้านนี้จะเอียงเท นะครับทุกคนต้องรู้นะครับถ้าไม่รู้เนี่ยก็ต้องฝึกเรียนรู้นะครับเพราะว่า ทุกอย่างมันเริ่มต้นจากการฝึกเรียนรู้นะครับผมก็เริ่มต้นจากการฝึกเรียนรู้นะครับลองผิดลองถูกนะครับเช่าซื้อพระปลอมมาก็ค่อนข้างเยอะนะครับเพราะนั้นประสบการณ์จากการที่ผมซื้อพระปลอมเนี่ยมันจะสอนให้เราสังเกตได้คุณเอาพระปลอมที่คุณซื้อมาตอนแรกกับคุณที่เอาพระแท้เนี่ยมาเทียบกับตรงนี้มันจะแตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัดคือหนึ่งพิมพ์ทรงก็แตกต่างสองเนื้อหา มวลสารแตกต่างนะครับแล้วก็ธรรมชาติความเก่าการหดตัวแบบนี้ไม่มีปรากฏให้เราเห็น รอยหดตัวของเขาอันนี้คือการเรียนรู้แบบ ง่ายที่สุดแล้วนะครับผมไม่รู้ว่าจะสอนอะไรที่ง่ายกว่านี้ให้ทุกคนได้เข้าใจนะครับเพราะนั้นเวลาเรียนรู้เนี่ยพยายามอย่าเป็นคนที่ มีความดื้อนะครับมีความรั้น นะครับ น้ำเต็มแก้วพวกนี้นะครับคุณต้องเทน้ำหรือเทความรู้เดิมของเก่าของคุณออกนะครับผม ก็เป็นหนึ่งในนั้นที่น้ำเต็มแก้วนะครับเราก็ต้องเทเราถึงมาถึงเวลาแล้วนะครับถึงจุดการเรียนรู้เนี่ยเราต้องยอมเทความรู้เดิมๆออกนะครับเรามาศึกษาพระพวกนี้พวกนี้คือคราบของแคมไซต์ทั้งนั้นเลยคุณเห็นความหนาแน่นของเขาเห็นการเกาะกลุ่มการเกิดคราบพวกนี้นะครับมันไม่ได้เกิดแค่ห้าสิบปีหรือเอ่อสี่สิบห้าสิบปีหกเจ็ดปีหกเจ็ดแปดสิบปีคุณลองไปดูพระของหลวงปู่นาคหลวงปู่หินนะครับคราบแคมไซต์ลักษณะแบบนี้มันไม่มีนะครับ เพราะนั้นเวลาเราศึกษาพระเนี่ยเราต้อง มอง การเกิดคราบหินปูนพวกนี้คือคราบหินปูนของเขา ให้ออกนะครับถ้าคุณมอง ธรรมชาติตรงนี้ได้นะครับผมบอกเลยว่าคุณเล่นพระ ยังไงก็ไม่มี เช่าของปลอมมาแน่นอน <coughs> พิมพ์ทรงนะครับอย่างที่ผมบอกฐานกลางเวลาเราศึกษาเรียนรู้พยายามเก็บข้อมูลเยอะๆลักษณะธรรมชาติของเขาและเราดูองค์ประกอบของเขาไปทีละจุดนะครับคุณเริ่มต้นจากจุดเล็กๆที่ มันสามารถที่จะบอกเก๊แท้กับเราได้แล้วคุณดูภาพรวมของเขานะครับอย่างพระองค์นี้เนี่ยผมสามารถที่จะบอกทุกคนได้เลยว่าเวลาเราเห็นพระพวกนี้ผมถามว่าคุณจะเชื่อตาตัวเองหรือว่าคุณจะเอ่อเชื่อ ความรู้ของคนอื่นนะครับเวลาเรียนรู้ครั้งแรกๆเนี่ยผมก็จะเชื่อเอ่อความรู้ของคนอื่นนะครับแต่ เวลาเราเชื่อเขาแล้วนะครับแล้วเราได้ผลลัพธ์แบบไหนเราก็ต้องคิด ประมวลด้วยนะครับอย่างผิว ธรรมชาติความเก่าแบบนี้คุณไปหาได้กับพระของ หลวงปู่นาคไหมหลวงปู่หินคุณไปเจอผิวแบบนี้ไหมนะครับอันนี้คือสิ่งที่คุณจะต้องลองวิเคราะห์นะครับเพราะว่าเนื้อหาแบบนี้นะครับมันเป็นเนื้อที่สวยนะครับแล้วก็เนื้อจัดผิวเขาจะออกเออมันจะไม่ขาวเป็นโซนขาวแบบเออเสียทีเดียวนะครับมันก็จะไม่เป็นโซนเหลืองแบบทีเดียวมันจะเป็นเหมือนลักษณะผิวคนที่มีลักษณะเหมือนเอ่อสีผสมนะครับคือเอ่อถูก ถูกแดดถูกลมถูกกาลเวลาผ่านมามันย่อมผิวมันย่อมมีการเปลี่ยนแปลงถูกไหมฮะพระอันนี้เหมือนกันนะครับผ่านกาลเวลามาค่อนข้างเยอะนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบปีถ้าเปรียบเป็นคนก็เหมือนกับคนที่เอ่อ อายุเกิน วัยหนุ่มสาวไปแล้วนะครับ คือเข้าสู่เอ่อปัจฉิมวัยแล้วนะครับเพราะว่ามันเป็นอายุที่มากถูกไหมฮะทีนี้เรามาดูเขาเนี่ยผมบอกเลยให้ทุกคนเนี่ยเก็บข้อมูลเยอะๆนะครับพระแบบนี้นะครับมันไม่ได้เห็นกันแบบง่ายๆตรงนี้เห็นไหมสีเขาจะเข้มฝ่าตรงจุดที่ ผมสอนนะครับพยายามดูเนี่ยสีตรงนี้กับสีตรงนี้เห็นไหมเขาจะเป็นโซนเดียวกัน เห็นไหมครับแต่จุดตรงนี้กับจุดตรงนี้เนี่ยมันคนละโซนเพราะว่าอันนี้เขามีคราบกุหรือว่าคราบแคมไซต์หรือคราบหินปูนเนี่ยจับอยู่นะครับถ้าคุณนำไปใช้นะครับคราบพวกนี้จะหายไป อ่าผมกล้าท้าพิสูจน์ได้ถ้าคุณนำไปใช้แล้วคราบพวกนี้ยังอยู่เนี่ย <coughs> คุณมาเอาเงินล้านผมได้เลย นะครับเพราะอะไรเพราะผม มีประสบการณ์นะครับลองผิดลองถูก เรียนรู้เยอะเข้าใจเยอะนะครับเข้าใจธรรมชาติความเก่าคราบพวกนี้ก็เช่นเดียวกัน คราบอันนี้มันไม่ได้เกิดจาก ภายในของพระเขา ขึ้นมามันเป็นคราบที่เกิดจากภายนอกเขาเข้ามานะครับ ทำให้เกิดคราบพวกนี้นะครับมันเกิดจากออกไซด์ของ พระองค์อื่นๆที่เขาไหลผ่าน มาทับพระองค์นี้ก็เหมือนกันเห็นไหมตรงนี้อันนี้จะเป็นรอยที่พระเขาทับติดกันนะครับอันนี้มันเป็นรอยที่มีพระเนี่ยติดกันอยู่นะครับแล้วรอยพวกนี้มันเป็นรอยผิวที่เขาเปิดนะครับพระมันถูกแช่น้ำไว้เห็นไหมคุณก็จะเห็นพวกคราบเนี่ยมีการค่อยๆงอกขึ้นมาเป็นทีละเม็ดทีละจุดทีละเอ่อทีละปื้ด นะครับมันจะเกิดขึ้นเป็นแผ่นเห็นไหมมันจะเกิดเป็นแผ่นมันจะเกิดจากลักษณะแบบนี้ก่อนนะครับแล้วมันค่อยๆเริ่มหนาขึ้นเป็นแผ่นลักษณะแบบนี้นะครับมันก็จะหนาขึ้นหนาขึ้นหนาขึ้น ตามอายุของเขา นะครับทีนี้เราไล่ดูเนี่ยเราไล่ผิวไล่ธรรมชาติจุดความเก่าของพระ เขาให้เป็นมวลสารต่างๆเราต้องเรียนรู้นะครับองค์นี้ก็จะเป็นพระที่ผมบอกเลยนะครับว่าถ้าคุณเจอพระแบบนี้แล้วไม่เก็บก็ผมบอกเลยนะครับว่า คุณยังมีความรู้ไม่ถึงยังมองหัวพระไม่ออกทีนี้เรามาดูองค์ที่สอง นะครับองค์นี้ก็มีลักษณะ <coughs> อย่างที่ผมบอกอันนี้คราบเขาจะจับเยอะเห็นไหมฮะแคมไซต์ ขึ้นจับเนี่ยตรงนี้เป็นแผ่นเป็นปื้นเลยเห็นไหมฮะตรงนี้เนื้อที่เราล้างออกเขาจะขาวแบบเนื้อก้านมะลิตรงโซนนี้ก็จะมีความสวยงามพิมพ์เขาจะแตกต่างกับอ องค์แรก นะครับสังเกตดูเดี๋ยวผมให้ดูเปรียบเทียบดู อันนี้ก็จะมีลักษณะแขนแบบนี้คุณแคปหน้าจอไว้นะครับแล้วเปรียบเทียบอ่าผมตั้งภาพค้างไว้คุณแคปหน้าจอ แล้วคุณลงมาดูองค์นี้นะครับก็จะแตกต่างกันเล็กน้อยนะครับนิดเดียวเองแต่ต้องสังเกตนะครับเห็นไหมมันต้องสังเกตอันนี้ก็จะ มีการเกิดคราบเพราะว่าเขามีคราบเนี่ยคือเกิดขึ้นเยอะเห็นไหมฮะแล้วก็จะมีลักษณะเหมือนกันไหลเป็นไหลตรงเห็นไหมการเกิดคราบเขาจะหนาแน่นมาก ทีนี้เรามาดูพระพักตร์ของเขา นะครับอย่างที่ผมบอกเวลาเราเล่นพระหรือว่าศึกษาพระเนี่ยคุณต้องดูพระแบบนี้ทุกวันนะครับดูทุกวันทุกคืนดูการเปลี่ยนแปลงของเขาดูธรรมชาติความเก่าดูการเกิดคราบพวกนี้นะครับถ้าคุณมีกล้องจุลทรรศน์คุณก็ใช้กล้องจุลทรรศน์มาขยายดูนะครับแล้วก็เอาพระปลอมมาขยายดูด้วย นะครับมันจะได้ประโยชน์ แล้วคุณจะรู้ว่าใครเนี่ยเขาแนะนำคุณถูกต้องนะครับตรงความเป็นจริงนะครับเห็นไหมเนื้อเขาจะมีลักษณะแห้งอันนี้ก็เกิดการเกิดคราบ ที่เมื่อกี้ผมอธิบายไปแล้วนะครับก็ลองสังเกตดูเห็นไหมฮะมันจะมีการเกิดคราบที่ลักษณะที่มีการเกิดเป็นสีน้ำตาลขึ้นมาแล้วคราบที่เขาเกิด จากข้างในเนี่ยมันจะมีการคราบเป็นคราบสีขาวๆอันนี้คือตะกันของปูนอันนี้คือตะกันของน้ำมันตังอิ้วจำไว้เลยนะครับสองอย่างมันจะอยู่ในองค์เดียวกันพยายามแยกให้ออกทีนี้เรามาดูด้านหลัง ของพระนะครับเราจะได้วิเคราะห์ที่ ง่ายที่สุดนะครับเรียนรู้จากง่ายไปหายากนะครับเรียนรู้จากพระปลอมไปหาพระแท้คุณเห็นพระปลอมบ่อยๆเดี๋ยวคุณก็รู้นะครับว่า ไอ้พระปลอมเนี่ยมันจะต้องมีลักษณะเป็นแบบไหนนะครับแล้วก็พระแท้เนี่ยคุณก็จะรู้ว่าเขาจะมีลักษณะเป็นแบบไหน เหมือนกับการที่คุณดู เด็ก <coughs> ที่เกิดใหม่อายุยี่สิบปีกับคนที่ เกิดนานแล้วห่างกันอยู่ประมาณเท่าตัวก็คือสี่สิบปีเนี่ยคุณจะรู้ว่าคนนี้ เด็กคนนี้อายุยี่สิบปีอายุจะอ่อนกว่าคนที่เอ่อเกิดก่อนยี่สิบปีเนี่ย ต่างกันตรงที่บริเวณผิวพรรณวรรณะของเขานะครับพระก็เหมือนกันเราก็ดูความเอ่ออ่อนเยาว์ความแก่ชราของเขาจากผิวตรงนี้ก็เช่นเดียวกันเพราะนั้นเวลาเราศึกษาพระเนี่ยเราต้องเข้าใจองค์ประกอบ ที่เขาปรากฏอยู่บนผิวพระทั้งหมดไม่ว่าจะเป็น ด้านหน้าด้านหลังนะครับขอบข้างรอยตัดธรรมชาติการเกิด สิ่งพวกนี้นะครับในของปลอมคุณจะไม่เห็น แน่นอนนะครับอันนี้ก็คือคราบที่เขาเกิด คุณดู ผมจะอธิบายให้ดูคราบตรงนี้กับคราบตรงนี้แตกต่างกันเพราะอะไรเขาการเกิดของพวกตะกันปูนเนี่ยมันไม่ได้เกิดแบบเออ เป็นก้อนใหญ่นะครับฝั่งนี้จะเกิดแต่เขาจะเกิดบางกว่าฝั่งนี้เกิดนานเกิดก่อนนะครับเขาจึงมีความหนาฝั่งนี้เวลาเราล้างเนี่ยมันถูกขัดออกไปได้ง่ายเวลาเขาสร้างคราบพวกนี้เขาจะข้างเป็น เป็นจุดหย่อมๆเห็นไหมตรงนี้เขาสร้างจุดแล้วค่อยๆแผ่ออกเห็นไหมครับค่อยๆค่อยๆแผ่ ออกไปทีละ <coughs> ทีละทีละเล็กทีละน้อยนะครับอันนี้ก็จะมีลักษณะเอ่อ ตรงเนี้ยเขาเป็นคราบของพวกน้ำมันตังอิ้วที่เขามีฟาร์มเอ่อมีน้ำมันอยู่เยอะนะครับสีของเขาก็จะมีลักษณะเป็นออกเหลืองนะครับส่วนคราบตรงนี้นะครับเขาเรียกว่าเป็นพวกพวกคราบไขปูนนะครับหรือคราบพวกตะกันปูนอะไรพวกนี้นะครับมันจะเป็นสิ่งที่เขาเกิดขึ้นแทรกระหว่าง เอ่อกันและกันระหว่างน้ำมันตังอิ้วอันนี้ก็เหมือนกันเห็นไหมมันก็จะมีคราบน้ำมันตังอิ้วเนี่ยปรากฏให้เราเห็น ทุกคนลองศึกษานะครับแล้วก็เอาไปวิเคราะห์นะครับแล้วก็ทดสอบสายตาของเราให้แม่นนะครับลองผิดลองถูกคุณลองเช่าพระ ของเซียนดูก็ได้นะครับว่าเขามีเนื้อหาเก่ากว่านี้หรือว่า ใหม่กว่านี้นะครับแค่เรียนรู้และเปรียบเทียบเดี๋ยวคุณก็จะเริ่มเข้าใจแล้วคุณก็จะจับจุดได้ทีนี้มันก็จะมีคุณก็จะมีความรู้เดียวกับผมแล้วนะครับแล้วคุณก็จะเข้าใจว่า พระของเซียนเนี่ยมันยังไม่เก่า นะครับเพราะอะไรเพราะว่าผิวธรรมชาติของเขามันไม่มีปรากฏพวกคราบแบบนี้ให้เห็น นี่แหละคือจุดที่ทุกคนจะต้องหาความจริง ให้เจอกับสิ่งที่เราเรียนรู้นะครับอยู่กับพระแท้ให้นานอยู่กับของปลอมให้นานเดี๋ยวคุณก็จะแยกออก นะครับว่าอันไหนของจริงอันไหนของปลอม นะครับวันนี้ก็จบวิธีการเรียนรู้แบบสั้นๆง่ายๆนะครับก็เอาไปฝึกทดสอบดูนะครับ ก็คลิปนี้ก็ ผมหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านที่ทั้งเป็นคนที่ มีเข้ามาเรียนรู้ใหม่นะครับและคนที่เรียนรู้ อยู่ก่อนเก่าแล้วนานแล้วนะครับก็ลองใช้ทักษะพวกนี้ลองเอาไปฝึกวิเคราะห์ดูบ่อยๆนะครับเดี๋ยวก็จะเริ่ม เข้าใจนะครับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันในคลิปวิดีโอหน้าวันนี้สวัสดีครับ